ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามา เรียนกันในส่วนของ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ซึ่งช่วงนี้เราจำเป็นต้องเรียนออนไลน์กัน เพราะว่าเราไม่สามารถมาเรียนที่วิทยาลัยได้นะคะ เริ่มต้นครูขออธิบายในส่วนของ รายละเอียดของวิชานี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ในหน้าแรกของเราว่าเราจะได้เรียนอะไรกันบ้าง จากนั้น วันนี้ครูก็จะ นำเสนอพวกเราในส่วนของหน่วยที่ 1 ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเนื้อหากันทุกคนต้องทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ โดยการที่ทุกคนจะเข้าเรียนของครูได้เนี่ย ทุกคนต้องเข้ามายังชั้นเรียนของครูก่อนนะคะ จากนั้นทุกคนทำแบบทดสอบก่อนเรียนมีทั้งหมด 10 ข้อ เราก็จะทราบ คะแนน ว่า ความรู้เบื้องต้นของเรามีมากน้อยแค่ไหนในการเรียน หน่วยที่ 1 นะคะ ทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วก็มาศึกษาเนื้อหากันนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็มีทดสอบหลังเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของหน่วยที่ 1 เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม เนื้อหาสาระมีอะไรบ้าง แล้วก็ สิ่งที่ทุกคนต้องทำได้ก็คือสมรรถนะการเรียนรู้มีอะไรบ้าง ทุกคนลองอ่านดูนะคะ ในส่วนของเนื้อหานะคะครูก็อัพไว้ให้พวกเราแล้วพวกเราศึกษาได้เลย หน่วยที่ 1 เขามีความหมายของคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะองค์ประกอบพื้นฐานคอมพิวเตอร์ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ในส่วนของซอฟต์แวร์ต่างๆ หน้าที่ของระบบโทรคมนาคมนะคะ มีในส่วนของการใช้งานของแป้นพิมพ์แล้วก็เมาส์ด้วยการดูแลบำรุงรักษา รายละเอียดอยู่ในหน่วยที่ 1 นะคะ ทุกคนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าเราจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หลังจากที่ทุกคน เข้าใจแล้วนะคะ ทุกคนลองดูแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งแบบฝึกหัดและใบงานนะคะ รายละเอียดครู มีไว้ให้หมดแล้วนะคะ ทุกคนก็ทำแบบฝึกหัดใบงานส่งครูมานะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ส่งมาให้ครูนะคะ ประเมินผลการเรียนหน่วยที่ 1 ก็โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตัดตอนท้ายตัดยังไง
<laughs>